ข่าวประชาสัมพันธ์ อำเภอพบพระจัดทำประกาศแบบสดสามสิบเก้าให้ทหารกองเกินที่เกิดในปีมะโรง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ได้ลงทะเบียนบัญชีทหารกองเกินไว้ที่อำเภอพบพระไปแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกเข้ารับราชการทหารหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากพ้นกำหนดจะมีความผิดตามกฎหมายโดยนำหลักฐานดังต่อไปนี้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วย หนึ่ง ใบสำคัญทหารกองเกินแบบสดเก้า สอง บัตรประจำตัวประชาชน สาม หนังสือมอบอำนาจ กรณีบุคคลอื่นไปรับหมายเรียกแทนต้องเข้าหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้กับราษฎรในท้องที่ของอำเภอพบพระได้ทราบโดยทั่วกัน ด้วยอำเภอพบพระรับแจ้งจากจังหวัดตากว่าขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังและจำหน่ายท่อนพันธุ์ที่สำคัญของประเทศ ประกอบกับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการได้กำหนดให้ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเป็นสินค้าควบคุมตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการขออนุญาต การอนุญาตและแบบหนังสือและวิธีการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังโดยกำหนดให้ผู้ที่จะทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสุรินทร์ จะต้องขออนุญาตขนย้ายก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันหรือยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง มิให้กระจายไปในพื้นที่อื่น อันจะสร้างความเสียหายต่อการผลิตและการตลาดมันสำปะหลังของประเทศไทย จึงประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ด้วยสำนักงานฝีมือแรงงานจังหวัดตากแจ้งว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สอง พศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหรือบุคคล จะต้องได้รับหนังสือรับรองผู้ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถจึงปฏิบัติงานได้ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีบทลงโทษเปรียบเทียบปรับผู้ปฏิบัติงานไม่เกิน ห้าพัน บาท และผู้จ้างงาน ผู้ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทำงานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ หนึ่งถึงสาม ในการนี้จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานแรงงานแห่งชาติ เชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ระดับ หนึ่งถึงสาม ช่างเชื่อมแม็ก ระดับ หนึ่งถึงสาม และช่างเชื่อมทิก ระดับ หนึ่งถึงสาม ยื่นคำขอรับการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ครสิบ ตามกฎหมายกำหนดด้วยตนเอง หน้าฝ่ายประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ อาคารฝึกอบรมชั้นสอง พร้อมเอกสารประกอบคำขอ หากมีข้อสงสัยติดต่อประสานงานว่าที่เรือตรีการสิทธิ์ กองเกิดสุข นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ห้า สาม
ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ หมอก็มีวิธีการที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ในการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองดังนี้นะคะสำคัญเลยก็คือการกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะสำหรับการล้างมือเนี่ยสำคัญมาก เราควรที่จะล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ หรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีการขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ เจ็ด ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเริ่มล้างด้วยน้ำและสบู่ใช้ฝ่ามือถูกัน สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว สี่ ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ ห้า ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ หก ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ เจ็ด ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ สำหรับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนล้างเสร็จแล้วไม่ต้องล้างตามด้วยน้ำนะคะ ปล่อยให้แห้งนะคะ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ แต่ว่าถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แนะนำให้ใช้น้ำหรือสบู่ก็ได้นะคะ มีประสิทธิภาพเท่ากันค่ะ เราควรล้างมือทุกครั้งที่เราต้องไปจับของสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ ราวบันไดนะคะ หรือก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ ก็ควรที่จะล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของทุกคนได้ค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันตนเองอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสวมเวลาที่ไปในที่สาธารณะนะคะ วิธีการสวมที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องเอาด้านสีเขียวออกสู่ด้านนอก และควรล้างมือทุกครั้งก่อนสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เอาด้านที่เป็นสันแข็งให้อยู่บริเวณสันจมูก เอาสายที่คล้องหูทั้งสองข้างนะคะ คล้องหูให้หน้ากากคลุมบริเวณจมูก ปาก แล้วก็คางนะคะ ไม่ต้องเอาแอลกอฮอล์ไปพ่นบริเวณหน้ากากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยให้การป้องกันเชื้อแบคทีเรียไวรัสเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ใช้หนึ่งครั้งแล้วก็ทิ้งนะคะ วิธีการสังเกตตนเองนะคะว่าจะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะคะ ก็คือต้องมีประวัติเสี่ยงในการเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประกาศไว้นะคะ ร่วมกับมีอาการไข้ มีอาการไอ หอบเหนื่อย มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตามตัวนะคะ มีน้ำมูกนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะเข้ามารับการตรวจที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการเหล่านี้นะคะ แต่ว่าเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงก็แนะนำว่าให้กักตัวเองนะคะ แยกตัวเองออกจากที่สาธารณะ ไม่ควรไปอยู่ในที่สาธารณะ เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ควรที่จะทานอาหารแยกกับผู้อื่น ไม่ควรใช้ของส่วนตัวเนี่ยร่วมกับบุคคลในบ้านนะคะ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ถ้ามีอาการตามที่หมอแนะนำไปข้างต้นแล้วนะคะ มีไข้ ไอ น้ำมูก ครั่นเนื้อครั่นตัว หอบเหนื่อยเนี่ย ก็ควรที่จะรีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ